ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหัตถภาษานานาข่าวค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอภาษามือ มือคืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย มีทั้งหมดกี่นิ้วคะอาจารย์
สิบนิ้วค่ะ
มีทั้งหมด สิบ นิ้วแล้วมือหนึ่งข้างมีกี่นิ้วคะ
อ๋อห้าค่ะ
ห้าค่ะ นิ้วโป้งเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
<laughs> ก็กดไลค์ค่ะ
กดไลค์ค่ะ โอ้โห อาจารย์ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ในรายการจริง ๆ เราอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
ก็อยู่ในสตูดิโอนะคะของคณะนิเทศศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ว้าว ค่ะ ที่นี่เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เอาไว้ใช้ให้นักศึกษาเนี่ยได้ทดลองนะคะจัดรายการโทรทัศน์ค่ะแล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำรายการหัตถภาษานานาข่าวจริงๆนะคะก็จะเป็นรายการของ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่ทำขึ้นเพื่อผู้พิการทางด้านการฟังนะคะการได้ยินนะคะก็คือจะเป็น
ค่ะ การฟังอ๋อ ก็คือเป็นเกี่ยวกับภาษามือใช่ไหมคะ
ภาษามือใช่ค่ะเราก็จะนำเสนอข่าวนะคะโดยใช้ภาษามือซึ่งอาจารย์เอศิวนาถก็จะเป็นคนที่ดูแลรายการนี้อยู่ค่ะ
โอ้โห อาจารย์คะ แล้วนอกจากฉากที่เราอยู่ตรงนี้ โต๊ะตัวนี้ เก้าอี้ตรงนี้
ค่ะ
ยังมีอะไรให้ได้ดูอีกบ้างคะอาจารย์
ก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็จะมีห้องควบคุมที่อยู่ทางด้านหลังนะคะที่ไว้สำหรับ
ค่ะ อ๋อ
ให้โปรดิวเซอร์ได้อยู่แล้วก็ควบคุมรายการค่ะ
ค่ะ งั้นอย่างนี้อาจารย์พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ
เอามาที่อันนี้เลยดีกว่า
ได้ค่ะ เอ่อเดี๋ยวนะคะก็เราก็จะมีกล้องสามตัวนะคะในสตูดิโอซึ่งตัวที่เป็นกล้องหลักก็จะเป็นตัวกลางนี้นะคะซึ่งตัวกล้องหลักเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเก็บภาพกว้างของพิธีกรทั้งสองคนแล้วก็ให้เห็นชื่อรายการเห็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฉากอะไรทั้งหลายนะคะเป็นการเปิดรายการแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีกล้องสองตัวที่จะใช้เจาะพิธีกรแต่ละคนนะคะอย่างกล้องนี้ก็จะเป็นใช่แล้วก็กล้องนู้นก็จะเป็นพิธีกรที่อยู่ฝั่งนี้มันก็จะเป็น
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็พิธีกรฝั่งซ้าย ค่ะ
มุมทะแยงกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งความพิเศษของกล้อง
อ๋อทะแยงกันอย่างนี้
ที่ใช้ถ่ายหน้าพิธีกรนะคะที่เรามีก็คือมันก็จะมีตัวที่เรียกว่าเป็น auto script
ค่ะ
ค่ะตัวหนังสือนะคะตัวบทที่ผู้ประกาศเนี่ยหรือว่าพิธีกรจะต้องอ่านเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาที่เราเห็นพิธีกรอ่านข่าวหรือว่าตัวสคริปต์รายการที่มันมีความยาวมากๆคือมันก็ยากแก่การที่จะต้องมานั่งท่องจำทั้งหมดใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดก็เลยจะใช้เป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
auto script ขึ้นมานะคะซึ่งคนที่ควบคุมก็จะเป็นจะอยู่ในห้องที่เรียกว่าเป็นห้องควบคุม
ห้องควบคุม
นะคะ ห้องควบคุมรายการก็จะเป็นคนที่ที่คอยเอ่อ
ค่ะ
จัดการขึ้นตัวหนังสือแล้วก็เลือกความเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีห้องควบคุมการผลิตด้วยอีกห้องหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ให้อาจารย์พาไปดูเลยดีกว่าว่าในห้องมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นนะคะจากตัวที่เป็น auto script ดีกว่านะคะก็จากตัวที่เราดูเมื่อกี้คนที่คอยทำการควบคุมแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็คอยควบคุมความเร็วว่าจะให้มันขึ้นช้าหรือว่าขึ้นเร็วตามระดับการพูดของพิธีกรหรือว่าผู้ประกาศก็คือจะนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ๋อ ก็คือควบคุมตรงนี้ของ Auto Script ทั้งสองเครื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะทั้งสองเครื่องใช่ค่ะเพราะว่าใน auto script มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นผู้ประกาศหนึ่งหรือว่าผู้ประกาศสองอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะใช้สองเครื่องนี้สองตัวนี้นะคะโปรดิวเซอร์ของรายการเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่ห้องนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการคอยควบคุม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ภาพต่างๆที่มันออกมาเลือกภาพใช่ไหมคะแล้วก็คอยสั่งตากล้องให้จับตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยจับหน้าพิธีกรเป็นภาพแคบภาพกว้างหรืออะไรเงี้ยซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามภาพก็จะขึ้นมาบนจอนี้นะคะ
อ๋อ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวก
ค่ะ
ซี จี ต่างๆนะคะพวกซูเปอร์พวกข้อความที่มันจะขึ้นมาบนจอค่ะ
อ๋อข้อความ โอ้โห ถือว่าได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่านอกจากห้องควบคุมการผลิตห้องนี้แล้วนะคะ เห็นว่ายังมีห้องลงเสียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือนอกจากห้องนี้แล้วคือยังไม่จบยังมีขั้นตอนต่อไปอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ว้าว งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูห้องลงเสียงกันว่าห้องนี้ใช้ทำอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ